ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ ช่วงนี้ ช่วงนี้อาจจะต้องอดทนกับปัญหาอะไรหลายๆอย่างนะคะ ช่วงนี้การงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีโชคนะคะ จะมีโชคมีลาภ หลายๆคนรอเงินก้อนมีโอกาสได้เงินนะคะ คุณจะได้โชค จะมีคนเอาโชคเอาลาภมาให้นะคะ การเงินค่อนข้างดีนะคะ การเงินค่อนข้างดีนะคะ โชคลาภมานะคะ โชคลาภมานะคะ คุณมีโอกาสได้โชคได้ลาภ ได้เงินก้อนนะคะ หลายๆคนมีเรื่องให้กังวลใจนะคะ ระวังปัญหาด้านสุขภาพนะคะ ระวังปัญหาเรื่องของสุขภาพนิดนึง ระวังสายตาคอบ่าไหล่กระดูกสันหลังนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือ สีเหลือง สีเขียว สีแดงนะคะ แล้วก็สีขาวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ แปดหนึ่งหนึ่ง นะคะ แปดหนึ่งหนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ